นี่ไงความที่แต่งตัว โดนลูกสาวแกงแล้วหนึ่งน้ำชาลูกพ่อเขาออกจะหล่อ พี่เขาออกจะหล่อลูก หนูจะบอกพี่เขาแต่งตัวเหมือนคน จะบวช ไม่ได้เป็นนาคไม่ได้นะ เอ็นดูโดนแกง คือใดๆไอ้เต้าเพื่อน ไอ้เต้าบัดดี้ก็แบบ เหมือนจะช่วยนะไปโอดิโอ น่ารัก สนุกมากทุกคนคอนวันนี้สนุกมากแต่มันเป็นสไตล์แบบน้องเล่นแบบว่าให้พี่เขาเต้นอะเนาะด้วยแบบว่า มันเป็นลานเปิดอาจจะมีข้างนอกคนข้างนอกด้วยอะไรอย่างเงี้ย หรือเขาปิด หาดเลยปิดร้านเลยเนี่ยแหละบุ๋มไม่แน่ใจนะบุ๋มได้ยินพี่เจี๊ยบพูดว่าเหมือนปิดเลย ให้ด้อมนุกปายเลยอะไรอย่างเงี้ย น่ารักมากเอ็นดูในความแบบโดนลูกสาวแกง คนโก้ น่ารักเขาน่ารักกันมากๆเลยวันนี้ทุกคน
คุณไม่ต้องไปร้องคีย์สูงคุณร้องคีย์เมื่อกี้เลย
มันจะมีคีย์ของพี่ลูลาแล้วก็ของพี่พาราดอกมันรวมกันอยู่ในนี้หมดเลยครับ
ไปที่แหลกไปน้ำเขาอย่าง ร้องแค่ octave เดียว octave เมื่อกี้
ลองร้องไหม ลองร้อง
มันไม่ได้อันนั้นอ่ะไม่ได้ ไม่ใช่ไม่ได้เนื้อมีนี่ไง เอ้าขอโทษมันอยู่อันนี้แค่ลำโพงเฉย ทะเลสีดำโอ้ย ไม่มีแสงไฟ มองไม่เห็นทาง เธอละก็ละละละไม่ และได้ยินเสียงเธอได้ยินจริงๆนะ จากกลัว อะไร จับมือฉันไว้ ฉันก็อบอุ่นใจเหมือนกัน เจออาจจะเหน็บหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม เข้ามา มั่วชิบหายเลยบอกแล้วอย่าส่งมา
ได้อยู่แต่ไม่ร้องดีกว่า
ถ้าจะพูดแบบนี้ตอบว่าไม่ได้แต่ทีแรกมันไม่ได้ไปยาวไง
อ่ะ
ถ้า
ครับ เอาเถอะ ต่อไปเป็นหนึ่งผลงานเพลงจาก
ไปครับ
นุกธนดลดิ
เฮ้ย ตกลงกันแล้ว
ขอยิงฉุบ
หา2 ใน 3 อีหยังนี่
คนชนะคนชนะ
อ่ะ2 ใน 3เหรอ
ไม่ครั้งเดียว
อ่ะ1 2 3 เด้อไม่
หนึ่งสอง
อ่ะ
เสียสัก
1 2 3
หนึ่ง ไม่ได้กินหรอก
เขาหาไม่ออกอันเก่ามันก็ออกอันเก่าเนาะ
นี่ไงเทคนิค
เย็นสบาย ก็แอปเย็นไปเถอะ เอ้ย ดาราท่านหนึ่งหน่อยสิ หนาวมากเนาะเย็นดีคนใน stream live เขาจะได้อารมณ์ได้อารมณ์ได้บรรยากาศไง
ผมท่องคาถาแล้วครับ
คาถาอะไรฮะ
คาถาเรียกลม
เฮ้ยไอ้น้ำชามีอะไรเหมือนจะพูดอะไร
น้ำชามีอะไรลูก
พี่นุกแต่งตัวเหมือนหนูอยากจะร้องเพลงนี้ให้ฟัง
เฮ้ยเพลงอะไรลูกเฮ้ยจะร้องเพลงจีบพี่ไม่ได้นะ
อ่ะ
ร้อง
ไหนหนูลองร้องขึ้นมาสิ
น้ำชามึงร้องเพลงจีบพี่ไม่ได้นะ
เอ้ย
พี่ก็หวงเนื้อหวงตัวอยู่นะ
พี่นุกฟังนะ โอ้นาคจ๋าสีกาขอสั่งน้ำตาไหลหลังก่อนจะจากไป
โอ้ย เฮ้ย ป๊าดกูแต่งตัวริมหาดมากว่ากูเป็นนาคเนาะ มันเหมือนตรงไหนเนี่ย ฮะ
เหมือนทุกตรง
ก็ดูชุดสิมันใส่เป็นรูขาดๆนะ
อะไรนะ
ชุดมันใส่เป็นรูขาดๆถ้ายาวลงมานิดหน่อยใช่เลย ดีนะไม่ใส่หมวกลงมาด้วย
น้ำชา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 ลูกดูดีๆนะลูก
นี่คลิปที่จะเป็นไวรัลต่อไปครับ นุ๊กธนดลตบผู้หญิงกลางเวที
ชีวิตกูคือลั่นทดแต่เนาะ เห็นยังกับพอได้เนาะ น้ำชาน้ำชา
โอ้นาคจ๋า
ถอด
สีกาขอสั่งน้ำตาไหลหลังก่อนจะจากไป ถึงคราวแล้วหนอ ต้องขอลาก่อนต้องเอาจีวรมาห่มกายปฏิบัติแบบองค์
น้ำชา มึงก็มาทวงอย่างนั้นได้ให้มันลองจบ
อี กนิดนึงทุกคนจะตั้งขบวนแห่3 รอบแล้วครับ
เฮ้ย อันนี้ก็เล่นเหมือนกันยาวเลยนะ อะไรนะ ไปครับแป๊บเดี๋ยวขอเชิญนะ
โอ้ย ถ้าน้ำชาร้องอีกรอบหนึ่งเนี่ยพี่ต้อมจะบวชด้วยแล้วนะ
พี่จะพูดอย่างนี้ได้ไงเขาบวชตลอดชีวิตอันเนี้ย
บวช อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ